อันนี้มาลงใหม่อีกแล้ว <laughs> นี่ไง นี่เขามีข้าวเป็นแบบจานหลุมด้วยอ๋อ50,000 กีบนะก็ประมาณ80 บาทเนาะ นี่โอ้ขายดีจริงๆเอาลงใหม่เรื่อยๆ
เราก็กินเราเอา
นี่ ลูกค้าก็สั่ง
เราไปต้องกินสามอันดิ
เหรอ3 อันอิ่มขอบคุณครับนี่ได้แล้ว
เอาเซฟ
วันนี้เรามาแล้วน้องกุ๊กไก่ มากินน้ำแอปเปิล10,000 กีบ โอ้โห ก็มาเจอร้านอาหารจีนเนี่ยเขาบอกโอ้โห คือตอนเช้าเนี่ยกับข้าวเขาเยอะแยะเลยนะนี่เขาขายหมดเกลี้ยงในจานนึงเป็นแบบจานหลุมด้วยนะ50,000 กีบก็ประมาณ80 บาทนะเป็นจานหลุมผมอยากกินไอ้หมูนั่นมากเลยนะ
โอ้หมูซีอิ๊วอะ
ซี่โครงมันน่าจะอร่อยหมูซีอิ๊วนี่แล้วก็จะ
น่าอร่อย ซี่โครงน้ำแดง
มีแบบพวกนี้นะมีไส้กรอกอร่อยแน่นอน
ใช่ไส้กรอกแบบบนรถไฟ
นี่ไส้กรอกจีนเนี่ย
แบบบนรถไฟลาวจีน
ลาวจีน
เออไส้กรอกแบบเดียวกัน
นี่แหละรถไฟลาวจีนทำให้แบบว่าสินค้าจากจีนเนี่ยมาจนถึงที่นี่ได้เลยเนาะ
ไส้กรอกไต้หวัน เออมาง่าย
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราตั้งกล้องนิดนึงแล้วกันเนาะวันนี้เราใส่หมวก เราอยู่ที่ Friendship Mall ก็วันนี้โหคือพอเกิดหน้าฝนปุ๊บเนี่ย คือทั้งตลาดทั้งอะไรเนี่ยมันนี่เนาะ
อืม
มันไม่ค่อยมีอ่ะ นี่นะแอปเปิลแก้วเขาดีมากเลยนะ10,000 กีบ เมื่อกี้ไปเดินห้างมาก็ซื้อแต่ของจีนเหมือนกันนะ ก็เพราะว่าพรุ่ง นี้จะกลับไทย
โต อืม
<laughs> ก็เลยซื้อนี่พริกจีน นี่ <laughs> คือขนมจีนแต่จริงๆที่ไทยก็มีแหละ แต่พอดีผมพักอยู่แถวสกลก็ บางห้างมันก็ไม่มีถึงมีมันก็แพงไงอันนี้ก็รู้สึกว่ามันถูกเดี๋ยวเราให้กุ๊กไก่ลองชิมดูคนละครึ่ง อันนี้ก็ไม่รู้เรียกอะไรเนี่ยแต่ผมว่ามันก็คล้ายๆโรตีแหละ
ขนมแป้งนะ
เฮ้ยแต่มันร้อนว่ะ
ขนมแป้งอ๋อที่มาเลเซียก็มีแบบเนี้ยที่มาเลเซีย
เนี่ย
ที่มาเลเซียที่จีนที่อะไรเขาจะเอาแป้งแล้วนวดแล้วก็ใส่ผักแล้วก็นวดอีกทีนึงแล้วก็ตีตีตี
มันตีแบบโป่งๆนะ
เออนึกออก
เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นคนไทยชอบมีจิ้มมีอะไรนะแต่คนจีนเขากินจืดๆได้ไงเนี่ยคนนั้นเข้าไปเขาก็สั่ง
อันนี้นะถ้ากินกับไอ้ซอสไอ้หมูนั้นนะคงอร่อยมากเลยนะเออมันมีซอสไง
มันจะเข้าพอดีเนาะ 15,000 กีบเองนะหมูอ่ะ หมูอันนึง15,000 กีบจะชิ้นหนึ่ง
อืม
ชิมไหมอ่ะ ร้อนแต่มันร้อนอยู่ไหม
เยี่ยม
ดึง มันจะเป็นแผ่นๆ
อร่อย ผมลองกิน
คือเขาแช่แข็งมานะเพราะว่าเขามัวมานั่งตีเนี่ยโอ้โหไม่ได้นะนี่มันต้องตีไม่รู้กี่รอบอ่ะคนจีนเวลาทำไอ้นี่น่ะเขาตีมันโอ้ยเยอะทั้งตีทั้งดึงทั้งตีทั้งดึง
อืม อืม ที่มาเลเซียนะเขาทำโชว์นะอืมร้านเขาทำโชว์
ที่มาเลเซียเขาเรียกว่า โรตีอะไรนะ โรตีเนื้อ เป็นแบบของมุสลิม เฮ้ยอร่อยเลย
อร่อยอร่อยผมเคยกินที่ KL แบบนี้เลยแต่แผ่นใหญ่มาก
นะ แต่มันไม่บางแบบนี้ไง
บางแบบนี้เลย
นะ
เออแต่ใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่กว่าเยอะ
นี่หอม
เข้าพิซซ่าเลยแล้วหอมต้นหอมอ่ะ
ถ้าเราซื้อไปแช่แข็งเขาก็น่าจะขายให้เราได้นะ แต่เราต้องไม่ทอดเอง มันก็เหมือนโรตีอ่ะ ทำไมบ้านเราไม่ทำแบบ แช่แข็งให้คนไปซื้อไว้กินบ้างเนาะหรือว่าเราไม่นิยม
อืม ผมว่าเขาน่าต้องกินร้อนๆหรือเปล่า
ผมว่าถ้ากินกับ พวกแกงกะหรี่หรืออะไรผมว่าน่าจะเข้านะมันเหมือนกินกับโรตี
ทุกอย่างที่จิ้มแกงอะจิ้มได้หมดนะ
อร่อยอร่อย กรอบด้วย
อืม
ไม่ได้อวยนะอร่อยจริง20 บาท อ่ะตีให้เต็มที่เลย22 บาท เนาะ น้องไก่เอาหน่อย ไม่หน่อยกินกับน้ำพอดีเอาคนละครึ่งเลยมันหายร้อนแล้ว
<laughs> ดีเลยพี่เออ
เอา ไป ไป เยี่ยม ก็ถือว่า ถ้าบ้านเรากิน ธรรมดามัน อันละ10 บาทอะถ้าเราได้2 อัน แต่บ้านเราจะกินหวานแต่อันนี้ก็จะกินหอม มันจะหอมแป้งแล้วก็กรอบ ผมว่ามันอร่อยนะ เป็นใบกุยช่ายทำไมโรตีบ้านเราไม่ใส่ใบกุยช่ายมั้งวะ <laughs> ก็โรตีใบกุยช่าย